เบิ่งพุ่น เบิ่งพุ่น สิเปิดประตูออกแล้ว ป๊าดโธ่ บ่ธรรมดา เปิดได้ไหมน่ะ เปิดได้ไหม ให้ช่วยไหม ให้ป๊าช่วยไหมเนี่ย ฮะ ให้ช่วยเปล่า ให้ป๊าป๊าช่วยไหม อึบ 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 <laughs> ได้ไหมเนี่ย คำจะไปไหน คำจะไปไหน มานี่เร็ว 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 เฮ้ย กินอะไรนะ ฮะ คำ ไอ้คำ มานี่เร็ว มานี่เร็ว เฮ้ย นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย หืม นี่ใครเนี่ย ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย หืม ดูสิเนี่ย หืม <laughs> เป็นอะไร เปิดไม่ได้เหรอ หืม เปิดไม่ได้เหรอ เอ้ย มามามานอนป๊าป๊ามาแล้ว เฮ้ย <laughs> ดูดมือป๊าป๊าไหมเนี่ย หืม อร่อย มือตัวเองก็อร่อย <laughs> มา มามากอดกันเร็วๆ กอดกันเร็ว มาเร็ว มาเร็วลูกมา หืม หืม ตีก้น ตีก้นหน่อย อะไรเนี่ย